สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสะพังวิทยาคมสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์โควิด -19 2019 นะคะ ก็ทำให้การเปิดการเรียนการสอนของเราได้เลื่อนไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางโรงเรียนสะพังวิทยาคมของเราก็มีเตรียมการรับมือกับสถานการณ์โควิดค่ะ ก็จะไปเปิดการเรียนการสอนปกตินะคะ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้ค่ะ
ครับพี่ปาล์มทางโรงเรียนสะพังวิทยาคมมีการรับมืออย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราก็มีมาตรการในการรับมือจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย ครับนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับ อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนครับ
ค่ะ ซึ่งจุดที่ 1 ของเรานะคะ ก็จะคอยต้อนรับนักเรียนนะคะ ที่เดินเข้ามาสู่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีวิธีการคัดกรองปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนและบุคลากรเดินเข้าสถานศึกษา โดยเว้นระยะห่างตามจุดที่กำหนดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ทำการตรวจวัดอุณหภูมิ และตรวจการสวมใส่หน้ากากอนามัย ขั้นตอนที่ 3 ทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นจุดที่สองนะครับ
ค่ะ ก่อนที่บุคลากรและนักเรียนนะคะ เดินเข้ามาถึงอาคารเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นอาคารเราก็มีการคัดกรองที่จุดที่ 2 ค่ะ โดยขั้นตอนที่ 1 นะคะ โดยนักเรียนและบุคลากรจะต้องเดินเว้นระยะห่างกันตามจุดที่กำหนดเพื่อเข้าอุโมงค์ทำการฆ่าเชื้อ ขั้นตอนที่ 2 เข้าอุโมงค์เพื่อทำการฆ่าเชื้อค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ทำการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยหุ่นยนต์ตรวจวัดอุณหภูมิค่ะ
ครับพี่ปาล์มครับ จุดที่สามนี่มีการคัดกรองอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ซึ่งจากบุคลากรและนักเรียนของเรานะคะ ที่ผ่านจุดคัดกรองที่ 2 มาแล้วนะคะ เพื่อขึ้นอาคารเรียนก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะคะ ทางเรียนของเราก็มีการคัดกรองที่จุดที่ 3 ดังนี้ค่ะ โดยขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนและบุคลากรเดินเข้าห้องเรียนตามจุดที่กำหนดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ทำการตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมกับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ขั้นตอนที่ 3 เมื่อนักเรียนเข้ามาในห้องเรียนแล้ว ให้นักเรียนนั่งตามจุดที่กำหนด โดยเว้นระยะห่างกัน 2 เมตร และจำนวนนักเรียนในห้องไม่เกิน 20 คนค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นโรงอาหารของเรานะครับ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะรับประทานอาหารนะคะ ต้องมีแนวทางการปฏิบัติตามดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ นักเรียนเดินเข้าโรงอาหาร โดยการเว้นระยะห่างตามจุดที่เรากำหนดเอาไว้ ขั้นตอนที่ 2ทำการตรวจวัดอุณหภูมิ โดยเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อนักเรียนยืนรอสั่งอาหาร นักเรียนจะต้องยืนเว้นระยะห่างตามที่กำหนดจุดเอาไว้ ขั้นตอนที่ 4 การนั่งรับประทานอาหาร เราจะให้นักเรียนนั่งห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร ตามจุดที่เรากำหนดเอาไว้ค่ะ
ครับทางโรงเรียนของเราก็มีมาตรการในการเตรียมความพร้อม 4 จุดคัดกรองครับ
ค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนสภาวิทยาคมของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นี้นะคะ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมเตรียมตัวอ่านหนังสือกันนะคะ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ ขอบคุณค่ะ